สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Easily ค่ะ วันนี้นะคะเป็น อี พี พิเศษค่ะ เพราะว่าเพชรนะคะจะต้อนรับนะคะปีใหม่นะคะด้วยการจัดกินหมูกระทะที่คอนโดมิเนียมค่ะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ากลิ่นมันจะติดอยู่ในห้องไหมหรืออะไรไหมแต่ว่าวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญพิเศษนั่นก็คือเยพลอยนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาคุยกันเนาะสองพี่น้องสองสี่พี่น้องว่าเออเราผ่านอะไรกันมาบ้างเอ่ยใดนะคะ เป็นการปิดท้ายสิ้นปีหวานๆเนาะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าวันนี้นะคะพลอยให้หน้าที่เพชรมาซื้อของซึ่งมันเรียนคหกรรม <laughs> แล้วเราคือเป็นคนที่ไม่ได้เข้าครัวเลยนะคะ ก็มาดูกันว่าเราจะได้ซื้ออะไรบ้างนะคะ วันนี้ไปชมกันเลยค่ะ ยังไงจ๊ะพี่สาวไปช้อปปิ้งหมูหมากาไก่มาให้
ก็คือว่าถูกเกือบหมดแต่ว่าสิ่งสำคัญเนี่ยเครื่องปรุงเครื่องปรุงก็คือแบบไม่ได้เลย
ถูกใจปะ เช่น
น้ำตาล <laughs> ก็คือว่าสั่งน้ำตาลไปแต่
<laughs> คืออย่าไปกินเยอะน้ำตาลมันไม่ดี
อ่ะ
อ่ะทีนี้นะคะก็เราลืมบอกส่วนน้ำจิ้มไปส่วนน้ำจิ้มก็คือนี่เลยเราไปเดินแมคโครมาตอนแรกก็เออไปบ้านพี่เอเคก็ไปกินกับนางมาบ่อย ทีนี้เราก็จะเห็นว่านางชอบกินอันนี้เราก็ซื้อมากินและเรียบร้อย แต่ว่าเพชรไปแมคโครมาแล้วเจอนี้ค่ะ เป็นสูตรใหม่เป็นของเจเล็กนะคะ เป็นน้ำจิ้มสุกี้แล้วก็น้ำจิ้มปิ้งย่าง
สูตรเผ็ด
เออ อันนี้เป็นสูตรเผ็ดเลยแก ขนาด หนึ่งกิโลกรัมของแบรนด์เจเล็กนั่นเองนะจ๊ะ นี่เลย อยากให้น้องสาวได้ลองดูเพราะน้องสาวแบบเป็นเชฟ นางก็จะแบบมี
บะ
<laughs> เพราะว่าเขาบอกว่าน้ำจิ้มจริงๆแล้วน่าจะกินเปล่าๆ
ไหม
หรือว่าจะกินใส่พริกกระเทียมมะนาวก็ได้ เราก็เตรียมไว้กันแล้วนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวมา เริ่มกินกันเลย อ่ะ นี่เราก็ละเลงหมูกันก่อนเลย คือแกเชื่อป้าที่ฉันชวนแกมา เพราะว่าฉันเนี่ยอยากให้ feel แบบสิ้นปี เพราะฉันเห็นว่าต้นคริสต์มาสมันเริ่มตั้งแล้วเอ่ยใด
ห้องแกไม่เห็นมีต้นคริสต์มาสเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนสิใจเย็นๆยังผลิตงบไม่ทัน
ก็ใช้สีเขียวจากน้ำจิ้มเจเล็ก่เลยจุดนี
ใช เจเล็กต้องเข้าคือฉันต้องบอกว่าเจเล็กกับพี่มิกกับพี่เอแคร์เคยรีวิวไปแล้ว
้
แล้วฉันก็ไปซื้อตามใช่ไหมซึ่งฉันได้กินอันเนี้ยไปหมดแล้วแกสุดแจ่วสุดอย่าง
อ่า
คือถ้าใครชอบอันเนี้ยก็แนะนำเลย แล้วพี่มิกอะเขาจะมีสูตรของเขาก็คือเป็นน้ำจิ้มบาร์บีคิว เอ็กกับตัวนี้
อ่าฮะ แล้วมันจะยังไง
โคตรอร่อย
แกผสมให้ฉันสินี่คือแจ่วเทลงไปยังไง
เทมาอย่างนี้เลยนะน้ำจิ้มแจ่ว
อุ๊ยมันข้นจัง
สุดๆ คือเราไม่เหมือนที่ไหน แล้วไม่มีใครเหมือนด้วย แล้วก็มิกเซอร์
มิกเซอร์
มิกเซอร์เลย
อือหือ
เป็นไงอะ
ดีอ่ะ
โคตรดีพลอย
มันมีความแบบนัวๆแล้วก็เป็นแบบเผ็ด
เอางี้นะ อย่ารีรอที่จะลองสูตรใหม่วะอ่ะเดี๋ยวเพชรจะลองเป็นน้ำจิ้มสุกี้ ต้องบอกว่าสุกี้ตัวเนี้ยกินกับอะไรก็อร่อยทุกคน นี่นะคะ น้ำจิ้มสุกี้ของเจเล็กตัวนี้นะคะ ขนาดถุงหนึ่งกิโลค่ะ ต้องบอกว่าทานได้แม้กระทั่งแบบว่าทำสุกี้แห้งร้อน หรือว่าปีกไก่ทอดซอสสุกี้ น้ำตกคอหมูย่างราดก๋วยเตี๋ยวแทนซอสเย็นตาโฟก็ได้โอ้
ๆอื หลากหลายขนาดนี้ได้หลายเมนูเลยเพียงแค่ถุงเดียว
คือ ใช่เพียงแค่ถุงเดียวฉันจะบอกว่าเราผู้บริโภคยังไงก็คุ้มแต่คนที่คุ้มกว่าคือใครรู้ปะเจ้าของร้านอาหารเจ้าของร้านหมูกระทะจิ้มจุ่มเอยใดคือเอาไปซื้อเหอะ
อ่า ก็คือถุงถุงเดียวจบจะทำเป็นหมูกระทะหรือของทานเล่นก็ได้เลยภายในหนึ่งเดียวไม่เสียเวลาที่จะต้องมานั่งโขกพริกโขกอะไรเองไหนจะเคี่ยวเอ่ยใด
ไม่ต้อง จบเลยอ่ะทุกคนไปหาซื้อกันพ่อค้าแม่ขายนะอ่ะเดี๋ยวเราฉีกซองนี่ฉีกง่ายมากนี่นะคะ อันนี้ในส่วนของน้ำจิ้มสุกี
แบบกลิ่น้สุกี้แบบสุกี้เลยสุกี้ที่ถูกต้อง
และนี่นะคะก็คือน้ำจิ้มปิ้งย่างสูตรเผ็ดนะคะที่จะแบบว่ามาตอบโจทย์หมูกระทะของเราในวันนี้นะคะก็ต้องบอกว่าถุงหนึ่งกิโลเหมือนกันโคตรคุ้มเลยจริงๆอันเนี้ยถ้าอยากจะเพิ่มความนัวเขาบอกไว้ใส่พริกใส่กระเทียมเพิ่มแก่
นี่ไงเรามีแล้วฉันก็เตรียมพร้อมไปหมดแล้วมา
เดี๋ยวใส่มาเลย อาเท เท นี่โอ้โหย
อุ๊ย มัน feel ดูเหมือนมีซีฟู้ดผสม
หุย
ฉันขอลอง
เอออะ
อืมเป็นอย่างที่ฉันคิดเลยอะ
ยังไงแม่
แบบโดยส่วนตัวฉันก็คือชอบกินน้ำจิ้มซีฟู้ดผสมกับน้ำจิ้มสุกี้เพื่อให้ความมันแบบเปรี้ยวนัวแบบเผ็ดแซ่บขึ้นมาใช่ไหมซึ่งอันนี้เราไม่ต้องไปผสมเองเลยเพราะว่าหนึ่งถุงจบไม่ต้องซื้อสองถุงสามถุงมาผสมกันเลย
อ่ะฮะ เออ อุ๊ย ตาบอด
ก็
แล้วคือเราก็เล่นใส่ไปแต่แบบว่า
สามชั้นเอยสามชั้นอุ๊ยแกดูหม
แล้วฉันก็เลือกที่จะนั่งอุ้ยน่ากินมูากแกฉันว่าฉันเลือกหมูเป๊ะแล้ว
ฉันเป็นคนหมักมันเป๊ะต้องฉันหมูกระทะมันต้องเกรียมแบบนี้เป็นที่ถูกต้องแล้ว
เออ อ่ะเดี๋ยวฉันผสมน้ำจิ้มแล้วฉันก็จะใส่ผักแล้วฉันก็จะนั่งกินแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเมาส์ในส่วนของความเป็นพี่น้องเพราะว่านี่ฉันลืมเปิดตัวแกไปเลยไม่เป็นไรหรอกให้คนรู้จักฉันคนเดียวก็พอ
ฉันขออนุญาตใส่ ถ้าฉันเกิดก่อนแกอะ
ทำไมหรอ
ฉันก็จะเป็นพี่แกเฉยๆฉันคงจะไม่มีวันเป็นแบบแกได้หรอก
แต่แกก็จะอ้วนเหมือนเดิมปะ
ใช่เพราะว่าฉันเลือดกรุ๊ปโอ
สรุปรู้กรุ๊ปกรุ๊ปเลือดแล้วใช่ปะทุกคน
รู้กรุ๊ปเลือดแล้ว
พลอยไม่รู้กรุ๊ปเลือดตัวเองงงปะ
ก็มันเกิดจากการที่ว่าใบเกิดอะ
ใบเกิดทำไมอ่ะ
ไม่มีกรุ๊ปเลือดบอกแล้วก็ติ๊งต่างว่าตัวเองโอเพราะว่าฉันเห็นแกโอเห็นแม่โอแล้วฉันก็ว่าฉันโอจนล่าสุดที่มีการ admit โรงพยาบาลไปก็เลยแบบขอตรวจหน่อยนึงแล้วก็เป็นโอฉันแอบเสียใจนะเพราะฉันจะแบบฉันอยากเลือดกรุ๊ปบีเลยแต่มันไม่ได้
กินเลยเชียส อื
อื้อหือน้ำจิ้มสุกี้ที่ถูกต้อง
ม ละมุนอร่อยมาก เลิศ
อื้อหือ
กินพอหอมปากหอมคอก็มาคุยกันเรื่องแรกเลยนะคะว่านางที่อยู่ตรงข้ามเพชรเนี่ยมันคือใครมันก็คือน้องสาวแท้ๆของเพชรนั่นเองค่ะซึ่งเกิดหลังจากกันก็คือหัวปีท้ายปีเลยคือเพชรเกิดกันยาสองห้าสี่ศูนย์พลอยเกิดกันยาสองห้าสี่หนึ่ง
หนึ่งปีหนึ่งอาทิตย์แบบพอดีเดเดหนึ่งปีเจ็ดวัน
แล้วก็ที่มาของชื่อนะคะน้ำเพชรก็คือว่าคุณตาตั้งให้เพราะว่าตาเนี่ยอยากให้ใจแข็งเหมือนเพชรแล้วก็อยากให้มีความอ่อนโยนเหมือนน้ำแต่สำหรับพลอยก็คือ
อ่อนโยน น้ำเพชรน้ำพลอยตัวแถมในชีวิต
เอ็ก เออ คือไม่มีใครคิดว่าพลอยจะเกิดมาได้อีก
หมายถึงว่าไม่คิดว่าแบบจะมีคนที่สองเงี้ยหรอ
เออเมื่อก่อนอะพลอยมันก็น่าสงสารนะมันโดนล้อว่าเป็นลูก เก็บมาจากถังขยะเอ่ย
เปลือกแตงโมเอ
เอ่อแล้วมันก็เชื่อ
ย ตอนเด็กๆคือโดนหลอกจนไม่รู้แล้วว่าสรุปลูกใครแต่ทุกวันนี้ก็คือค่อนข้างจะปากแจ๋วบอกแม่ว่าก็ขอบคุณที่เลี้ยงมาจนโตลูกใครไม่สนละตอนนี้เพราะว่าโตมาได้แล้ว
เออเออตอนเด็กเพชรกับพลอยก็จะมีช่วงที่อยู่ด้วยกันลำบากด้วยกันแต่ก็มีไม่ได้อยู่ด้วยกันก็เยอะคือเราเกิดมาในแบบว่าในช่วงที่แบบพ่อแม่ทำงานนะเป็นวัยทำงานพอดีอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้แบบมีเวลามาเลี้ยงดูขนาดนั้นอะไรเงี้ยมีมีสองคนอะอยู่กันสองคนอะไรเงี้ยสองพี่น้องอะเพลงนี้มาเลยสองพี่น้องอะ
อืม อืม แต่จริงๆก็ไม่ไม่ได้รักกันอยู่ดี
ก็ ใช
ก็คือตีกันแบบตีสะบัดแต่ก็จะมีจังหวะที่ว่านึกขึ้นได้ว่าเอาเอามีกันแค่สองคนพี่น้องเพื่อนก็ไม่ใช่มีก็เลยต้องแบบรักกันไว้ก่อน
่ ซึ่งสมัยเนี้ยที่ไม่ตีกันได้เพราะว่า
แยกกันอยู
แยกกั่นอยู่ค่ะ
คือปกติอะอยู่ด้วยกันแบบแป๊บเดียวก็คือทะเลาะกันแล้วแล้วทะเลาะกันแต่ละทีก็คือแบบแรง
หนักนะมันมีครั้งหนึ่งอะคือเพชรอะเถียงกับพลอยเรื่องล้างจานแล้วสุดท้ายเพชรต้องล้างใช่ปะและพลอยก็แวดแวดแวดอยู่อย่างนั้นคือแม่ให้ช่วยกันล้าง
อืม
และพลอยก็แวดแวดแวดไม่พอใจฉันก็จะหยุดพูดหรือยังแล้วก็
เรียกว่าปีเข้าตา
นางก็ปิดแล้วเข้าตาพลอยตาพลอยเกือบบอดแต่นเพชรไม่รู้แค่แบบเออแม่งให้โดนตัวมันหรือเข้าปากมันก็ดีอะไรอย่างเงี้ยเออก็เป็นเรื่องราวที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะคะในพี่น้องก็อย่าทะเลาะกันเลยมีกันอยู่สองคน
ใช่ แล้วเห็นว่าตัวใหญ่บึกบึนขนาดนี้เอาจริงๆนะทะเลาะกันกี่ครั้งสู้มันไม่ได้เลยสักครั้งไม่รู้แบบเอาแรงมาจากไหนแต่ละทีก็คือแบบ
สายเลือดเออ เออหรือว่าจริงๆแล้วฉันเป็นแบบว่าลูกแบบ Power Ranger วะ
ไม่ใช่จ้ะแกเล่นทีเผลอ <laughs> เป็นจังหวะแบบเข้ามาตอนไหนไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยรู้อีกทีคือแบบอะหน้าผาก
<laughs> ซึ่งพอโตมานะคะความชอบของเราสองคนก็ต่างกันอย่างเพชรเนี่ยก็จะไปทางสายบันเทิงสายแบบ entertain คนดูสายพิธีกรเรียนแบบนิเทศอะไรเงี้ยส่วนพลอยก็สายทำอาหารคือพลอยต้องบอกว่านางทำอาหารในที่บ้านนี้ตั้งแต่นางอยู่มสามอะทุกคนนางชอบทำมากส่วนเพชรอะแค่เข้าครัวไปเด็ดผักแม่ก็จะร้องไห้แล้วบอกออกมาอย่าไปอย่าไปยุ่งกับน้องอะไรเงี้ย
อืม ทำอาหาร แต่บางทีฉันก็แบบไม่เข้าใจอ่ะคือคือชอบทำอาหารก็จริงแต่แบบก็ไม่ได้คิดว่าถึงขั้นที่ต้องเรียนแบบเรียนคณะคหกรรมอะไรอย่างนี้แต่แบบพอเรียนไปเรียนมาเออมันก็ได้แหละมันไม่ได้เหมือนกับที่เราคิดไว้ไงว่า
ว่า เออ เออ
เข้าไปเรียนปุ๊บทำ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 อาหารอย่างเดียวแต่คือแม่งมันมีแบบต่างๆเข้ามามากมายตอนนั้นก็คิดในใจว่าแบบออกไหมกลับบ้านแต่สุดท้ายก็จบมาได้ด้วยดีนะคะ
มันเหมือน อืม
ด้วยดี
ด้วยดี
ดีด็อก
ดีด็อกเออ
แต่ก็อย่างว่าว่าเราแบบคนละแบบกันเลยอ่ะ
อ่ะฮะ
คือเรื่องการแต่งตัวเอยการอะไรเอยทุกอย่างคือแบบตรงข้ามกันหมดเลย
แล้วมีตอนเด็กๆคือแม่ชอบจับแต่งตัวเหมือนกันให้เป็นแฝดกันแล้วเพชรจะแบบไม่แม่ไม่เอาไม่แต่งคือ
ใช่ แต่นี่คือชอบมาก
คือเราไม่ชอบแต่งตัวเหมือนแล้วมันเป็นที่จับตามองของคนแล้วเรารู้สึกแบบไม่ชอบอ่ะ
ไม่แต่รูปคู่แกกับฉันตอนที่แต่งตัวคู่กันที่เขื่อนที่แบบเป็นเดรสยาวนะแต่ว่ากางเกงยีนขากระบอกรองเท้าหูหนีบสีเหลืองแล้วก็เสื้อคลุมแบบเน่าๆใช่แต่แบบน้ำเพชรอะไม่ชอบใส่ชุดคู่เลยแต่เนี้ยจะเดินไปว่าเจ๊ใส่ชุดไหนจะใส่ด้วยเราใส่ชุดนี้กันไหมแต่สุดท้ายมันก็คือจะบอกว่าถ้าแบบถ้านี่ใส่ชุดที่เหมือนมันอะมันเปลี่ยนก็คือแบบ
เออเออเออ อะไร ความไม่เข้ากันอ่ะเออ เป็นนี้
กูจะไม่เหมือนมึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่นั่นแหละพอโตมาใช่ไหมคะทุกคนเพชรก็ไปเรียนที่บางแสนส่วนพลอยก็คือเรียนมหาลัยที่กรุงเทพราชมงคลธัญบุรีก็ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันอยู่ดีไม่ค่อยได้เจอกันอะไรเงี้ยยิ่งแบบว่าทำงานเนาะช่วงทำงานคือตอนแรกเพชรก็ทำงานอยู่ที่บางแสนประมาณแบบปีหนึ่งอะหลังเรียนจบอะไรเงี้ย
ส่วนนี้ก็ไปฝึกงานอยู่เชียงใหม่ก็คือไกลกันไปอีกเลย
เชียงใหม่ แต่ว่าจะมีช่วงหนึ่งที่เราได้อยู่ด้วยกันแบบอาทิตย์หนึ่งอะช่วงฉันอกหัก
ทุก อันนั้นจะเป็นช่วงขาประจำของน้ำเพชรที่ว่าจะเริ่มรักกันขึ้นมาเลยจะไม่มีการตีแต่เมื่อไหร่ที่หายทุกอย่างกลับไปเป็นเหมือนเดิม
อืม เหมือนเดิมส่วนเรื่องนิสัยเหรอเอาจริงๆบ้านเรานิสัยคล้ายๆกันทั้งบ้านก็คือตลกเป็นคนที่แบบหัวไวในเรื่องมุกตลอดเลยอะรู้สึกนะพอแบบส่งมุกให้แม่แม่ก็เล่นทันให้น้องชายน้องชายก็จะ
อืม
shot feel
นิดนึง
เด็กๆจะชอบ shot feel ส่วนเวลาฉันเถียงกันหรือว่าแบบคุยเมาท์มอยกวนประสาทกันก็จะแบบรับมุกกันทันมากๆก็มีแค่การแต่งตัวที่แบบแกจะไปสายหวานเลยสายเกาหลีเกาเหลอ
ใช่ ส่วนแกก็คือแบบมันตัวเล็กอ่ะมันใส่อะไรก็ได้คือบางทีก็อิจฉานะแต่บางทีก็แล้วไง
มาค่ะแล้วเราก็จะมีคำถามวัดใจนะคะว่าเรารู้ใจกันมากแค่ไหนสำหรับเราสองคนนะคะมาที่คำถามแรกเลยดีกว่าพลอยชอบกินอะไรถ้าพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งไก่
หมูกระทะไก่อะไรกูไม่กินไก่
ไก่เกาหลี
ไม่ชอบ
เอาเหรอน้ำเพชรไม่ชอบกินอะไรดีกว่าถั่วงอก
หมูสามชั้นก็แกไม่ค่อยชอบกินอ่ะ
ฉันชอบสุดๆหมูสามชั้นหมูกระทะแต่ฉันไม่ชอบกินหมูสามชั้นต้มจริง
อ่ะ ฉันไม่ชอบกินอะไรไม่กิน
ของดิบของดอง
แล้วก็ตับเครื่องใน
แล้วในนี้มีปะ
ของดิบของดองไม่มีตรงเนี้ยอะไรอันนี้
<laughs> พี่ชอบสีอะไรสีแดง
ฟ้า ก็ตอนเด็กแกชอบฟ้าฉันชอบสีอะไรชมพู
มันเปลี่ยนแล้วจ้า ม่วง
แย่มากอ่ะแย่มากคือเราไม่รู้จักกันเลย
เออ
ผักที่ชอบผักที่ชอบ
ผักที่พลอยชอบ
กะหล่ำปี
ผักกาด กะหล่ำปีเหรอ
ฉันชอบกินกะหล่ำปีของแก
จบสามสองหนึ่งผักบุ้งอะไรนะ
baby corn baby corn
ข้าวโพดอ่อนนะนะไม่เคยชอบเลย
ก็แกกิน
ไม่ได้กิน
ฉันไม่ตอบแครอทก็บุญแค่ไหนแล้ว
พลอยพี่ไม่เคยชอบแบบ
ฟักทอง
ใช่อันนั้นใช่แต่ว่าตอบเบบี้
ฟักทองสลัดคอสผักกาดแก้ว
อี
เลดโอกิโนก
คือพูดสุ่มเกินแล้วไม่เล่นด้วยแหละสิ่งที่เราชอบเหมือนกันดีกว่าในวันนี้สาม
อ่ะ
สอง หนึ่งน้ำจิ้มเจเล็
น้ำจิ้มเจเล็ก
ก ยังไงก็ชอบเหมือนกันค่ะเพราะว่าอร่อยมากแต่ว่าไฟเริ่มแรงไปปะข่าวดีค่ะเจเล็กจัดให้สำหรับแฟนคลับน้ำเพชรนะคะเพียงแค่ใครไปที่งาน
อย่างเดียวเลยเออ
แมคโครโฮเรกา สองพันยี่สิบสอง ที่ฮหกถึงเจ็ด วันที่ สิบเจ็ด ถึงยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ค่ะ เพียงแค่โชว์คลิปน้ำเพชรนะคะ รับส่วนลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไปที่บูธเจเล็กนะคะ ต้องบอกว่าเขามีของของเจเล็กขายมากมายเลยค่ะทุกคน แต่ว่าต้องบอกว่าเป็นสิทธิพิเศษสำหรับ
ว่า
เอฟ ซี ของเรา เอฟ ซี ดาราสาวเท่านั้นนะคะ เพียงแค่โชว์คลิปก็คือรับส่วนลด on top อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะ ปังมาก
แบบสับสับตับแตกนะคะทุกคน ส่วนแฟนคลับที่ไม่ได้ไปงานนะคะ
อ่ะฮะ
ก็อย่าน้อยใจไปเลย เพราะว่าเพียงแค่คุณแคปน้ำจิ้มที่อยากได้ แล้วก็คอมเมนต์ใต้ลิงก์ที่จะแปะไว้ให้นะคะ รอแอดมินทักหาก็ได้รับสิทธิ์ส่งฟรี แล้วก็ของแถมอีกเพียบหมดเขต สามสิบ พฤศจิกายนนี้ค่ะ
เจเล็กจัดให้ที่สามค่ะ หากใครไปเดินแมคโครใกล้บ้านนะคะ แล้วเจอบูธชงชิงของเจเล็กเนี่ยนะคะ สามารถไปลองชิมได้ แล้วก็มีโปรโมชั่นสุดพิเศษให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยเขามีคูปองให้สำหรับเป็นแบบส่วนลดในการซื้อน้ำจิ้มเจเล็กในแมคโคร
อืม
สำหรับใครนะคะที่ไปไม่ทันงานแมคโครโฮเรกาหรือว่าสั่งซื้อออนไลน์ไม่ทันเนี่ยไม่เป็นไรเลย เพราะว่าเขามีขายทุกห้างสรรพสินค้าเลยนะคะ แล้วที่สำคัญคือเขามีไซส์แบบนี้เลย ไซส์ขวดแก้วค่ะ ซึ่งเพชรแบบตุนไว้เยอะมาก เพชรชอบมาก เพราะไว้แบบเหมาะสำหรับไว้ทั้งบ้านทั้งคอนโดนะคะ ที่สำคัญคือโปรโมชั่นเขามีแบบแจกจุกๆตลอดเลยทั้งปีเลย บางห้างมีหนึ่งแถมหนึ่งบางห้างมีแบบว่าของแถมลดแลกแจกแถมแบบฉ่ำๆก็คืออีกอย่างมันใกล้ปีใหม่แล้ว
อ่ะ
ตุนได้ตุนนะคะ บางห้างเนี่ยทำโปรหนึ่งแถมหนึ่งบางห้างก็เป็นแบบลดแลกแจกแถมมีของแถมมากมายกันเลยทีเดียวค่ะทุกคน
อ่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่ามันอร่อยและคุ้มเพราะว่าเขาใส่ใจ
เออ
moment ที่ดีในทุกช่วงเทศกาลแห่งความสุขเลยค่ะ
สุดส่วนช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ เดี๋ยวเรามีนี่เลยค่ะ สแกน คิว อาร์ Code ดู location ห้างใกล้ๆบ้านคุณได้เลยนะคะ มีทุกห้างสรรพสินค้าชั้นนำเลยจ้าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณน้องสาวมากเลยที่แบบว่ามาร่วมจอยกับพี่สาวเนาะขนาดตัวเองงานยุ่งแท้ๆแล้วก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลกันทั้งคู่เลยนะจ๊ะก็
ใช่ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าพี่สาวพามาทานของอร่อยขนาดนี้ก็ต้องขอบคุณเช่นกันนะคะที่มีอะไรดีๆแล้วก็แนะนำกันมาตลอด
อ่า เออ ไม่ค่อยเป็นพารากราฟเลย ใดๆนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Easily กันด้วยนะคะ เพื่อเราจะได้มีแรงจูงใจในการทำอะไรต่อไป
ใช่ถ้าอยากเห็นคลิปคู่เราหรือว่าอะไรก็ตามก็บอกบอกกันมานะคะ
เออ คอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับช่อง Easily แล้วก็น้ำจิ้มเจเล็กนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวจะพูดว่าชอบกินอะไร
ไม่ใช่ก็ถูกต้องไหม
น้ำเพชรชอบกินอะไรนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเพชรจะพูดสิ่งที่เพชรชอบกินด้วย เออ
หนึ่งสองสามสปาเกตตี้คาโบนาร่า
รอพูดปากพูดพร้อมกัน
ต้องน้ำจิ้มเจเล็กอยู่แล้ว
กูบอกว่าพูดพร้อมกัน คือเดี๋ยวจะบอกว่าน้ำเพชรชอบกินอะไรแล้วก็หนึ่งสองสามแต่มึงพูดก่อนทำไม
เออ มันก็จะเป็นแบบ
อ่ะอ่ะอ่ะคำถามใหม่คำถามใหม่